สวัสดีครับพบกับรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับวันพุธที่ 14 กุมภาพันธ์ 2567 ตลาดหุ้นไทยวันนี้ถือว่าปรับตัวลดลงนะเรียกว่าสอดคล้องเดียวกันกับตลาดหุ้นต่างประเทศหลายๆตลาดก็ปรับตัวลดลงตามดาวโจนส์นะบนความกังวลว่าโอ้โหเฟดนี้น่าจะ ยังคงตรึงอัตราดอกเบี้ยนะเรียกว่านานกว่าที่คิดเอาไว้ก็ต้องมาดูกันนะท่านว่าต้องจับตาดู ตัวเลขนะเศรษฐกิจของอเมริกาด้วยว่า ทุกๆตัวเลขล้วนมีผลมีอิทธิพลนะจะมากจะน้อยอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ นะเรียกว่าขึ้นอยู่กับ นักลงทุนนะว่าคิดอย่างไรตรงจุดนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมา ต่อสายนะเดี๋ยวว่าก่อนที่จะมาต่อสายต้องบอกว่าตลาดในวันนี้ปิดทำการที่ 1,385.11 จุดนะครับลดลง 6.62 จุดคิดเป็น 0.48% มูลค่าการซื้อขายวันนี้ 36,773.49 ล้านบาทนะครับเดี๋ยวเราจะมาต่อสายมาพูดคุยกับคุณ กรภัทร วรเชษฐ์ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีพัฒนสินจำกัดมหาชนหรือว่า KCS จะมาสรุปภาพรวมวันนี้รวมถึงแนวโน้มครับว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรสักครู่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณกรภัทรครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับวันนี้หุ้นบ้านเราก็ปรับตัวลดลงนะครับเหมือนกับตลาดหุ้นต่างประเทศมุมมองของคุณกรภัทรมองตลาดหุ้นไทยวันนี้เป็นอย่างไรครับ
ครับก็ต้องบอกว่าตลาดเองก็ผันผวนนะครับรับกับตัวเลขเงินเฟ้อ เมื่อวานนะครับช่วงหัวค่ำที่ออกมา อาจจะเป็นภาพของการชะลอตัวลงน้อยกว่าที่ตลาดคาดหวังนะครับนั่นก็ทำให้การปรับมุมมองนะครับด้านวงจรดอกเบี้ยขาลงของตลาดนะครับตอนนี้ใกล้เคียงกับตัว คาดการณ์ของเฟดมากแล้วนะครับตลาดมอง 3.5 ครั้งนะครับแล้วเฟดเองเนี่ยมองว่าปีนี้ดอกเบี้ยจะลง 3 ครั้งซึ่งตรงนี้เองก็ทำให้ตัวภาพของการลงทุนเองก็ต้อง adjust ความเสี่ยงเรื่องนี้นะครับเราเห็นว่า yield ที่ดีขึ้นมาแถวๆ 4.3% ของตัว bond yield 10 ปีนะครับดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นก็ pressure risk asset ในเอเชียนะครับให้เป็นภาพของความผันผวนในวันนี้นะครับแต่อะไรก็ตามเองก็ต้องบอกว่าภาพของตัว ความคาดหวังกับ guidance ของเฟดที่มันใกล้เคียงกันมากแล้วเนี่ยมันทำให้ตัว downside ฝั่งเอเชียเนี่ยเริ่ม limit ลงนะครับผมคิดว่าตัว
อืม
bond yield สหรัฐเองคงไม่สามารถเร่งตัวจากตรงนี้ไปได้มากแล้วนะครับประกอบกับในระยะถัดไปเนี่ยนะครับยังไงก็ตาม ตัววงจรดอกเบี้ยมันก็จะเป็นแนวโน้มขาลงอยู่ดีเพราะเงินเฟ้อสหรัฐเองเนี่ยยังค่อยๆลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นโดยภาพรวมวันนี้ถือว่าตลาดเองเล่นได้ค่อนข้างดีนะครับแม้จะลงลึกนะครับย่ำไปแถวๆ1380
อืม
ต่ำกว่านะครับในช่วงเช้าท้ายสุด SET สามารถยืนเหนือ 1385 ได้อันนี้เป็นจุดที่บ่งชี้ว่าตลาดจะมีการปรับฐานรับเรื่องนี้ในวันไปเรียบร้อยแล้วครับผม
อืมครับผมแหมถ้าเป็นแบบนี้แล้วสัญญาณแนวโน้มวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรครับคุณกรภัทรครับ
ครับต้องบอกว่าเราเห็นแรงดึง position กลับหุ้นกลุ่มค้าปลีกในช่วงบ่ายๆนะครับแล้ววันนี้เนี่ย
อืม
CP Axtra ก็จะมีการรายงานงบด้วยซึ่งอยากให้จับตาดูเลยครับถ้า earning ออกมาดีจะเป็นปัจจัยหนุนนำครับหุ้นอิง domestic ภายในประเทศให้เร่งตัวขึ้นนะครับเพราะว่าโครงสร้างของตัวรายได้กลุ่มค้าปลีกที่อิงกับเศรษฐกิจฐานรากอย่าง CP Axtra เนี่ยมันสามารถบอกอะไรหลายๆอย่างได้ว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงการฟื้นตัวมากน้อยแค่ไหนนะครับในภาพรวมผมมองว่า วันพรุ่งนี้ตลาดมีโอกาสดีดตัวครับแนวต้าน 1,400 แนวรับอยู่ที่ 1378 ครับผม
ครับผมในรายการกล้วยหอมกับกูรูนี้ขอขอบคุณคุณกรภัทรมากมากเลยครับที่มาให้มุมมองเหล่านี้ขอบคุณมากครับผม
ยินดีครับสวัสดีครับ
ครับผมเรียกว่าเราต้องมานั่งดูงบของ CP Axtra กันให้ดีๆเรียกว่าจะเป็น ตัวชี้นำนะในส่วนของหุ้นที่อิงเกี่ยวกับการบริโภคในประเทศนะเรียกว่าเศรษฐกิจไทยจะเป็นอย่างไรนะตัวของ CP Axtra จะเป็นตัว ดัชนีชี้วัดตัวหนึ่งที่จะสะท้อนอะไรที่แบบว่าหลากหลายในจุดนี้นะเรียกว่าเย็นนี้เราคงได้เห็นงบของ CP Axtra นะครับนี่คือช่วงของกล้วยหอมกับกูรูนะครับหนึ่งช่วงของ4หุ้นสุดสวิงกันบ้านโดยทีมข่าวของ HOONINSIDE เองต้องบอกเลยว่ามีการก่อติดหน้ากระดานนะครับหลายๆตัวถือว่า เรียกว่าโอ้โหทั้งมีทั้งลงนะและแล้วก็ขึ้นตรงจุดนี้เริ่มจากตัวแรกนั่นคือตัวของ KCE นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่ 40 บาท 50 สตางค์ลดลง 4 บาท 50 สตางค์คิดเป็น 10% ส่วนตัวที่2นะครับ T-Poly นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่ 91 ตังค์เพิ่มขึ้น 17 สตางค์คิดเป็น 22.97% และตัวที่3นะครับ SKE นะครับวันนี้ปิดที่ 62 สตางค์เพิ่มขึ้น 15 สตางค์คิดเป็น 31.91% และตัวที่4นะฮะ RPC วันนี้ราคาหุ้นปิดที่ 66 ตังค์เพิ่มขึ้น 2 สตางค์คิดเป็น 3.13% นะครับนี่คือ4หุ้นสุดสวิงในวันนี้ถ้าเกิดว่าสนใจอยากจะเข้าไปเล่นเก็งกำไรนะครับอย่าลืมศึกษาทำการบ้านดูเรื่องราวของกราฟดูแนวรับดูแนวต้านรวมถึงจุดคัดด้วยเพื่อใช้ข้อมูลเหล่านี้มาซื้อขายในส่วนของ4หุ้นสุดสวิงในวันพรุ่งนี้ มาช่วงของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บกันบ้างโดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนักวิเคราะห์ทางเทคนิคบริษัทหลักทรัพย์ Liberator จำกัดนะครับวันนี้ได้นำมา 2 ตัวนะครับเริ่มจากตัวแรกนั่นคือตัวของ CP Axtra นะครับต้องบอกเลยว่ารูปแบบของกราฟแล้วคุณอภิวัฒน์บอกว่า ลุ้นฟื้นตัวนะครับให้แนวรับที่ 29 บาทแนวรับไปที่ 28 บาทส่วนแนวต้านอยู่ที่ 31 บาท 50 สตางค์ที่กดผ่านไปได้เจอกันแนว ต้านถัดไปที่ 33 บาทวันนี้ราคาหุ้นของ CP Axtra ปิดที่ 30 บาทเพิ่มขึ้น 75 สตางค์คิดเป็น 2.56% ส่วนแซบ2ที่คุณอภิวัฒน์แนะนำนะครับนั่นคือตัวของ iTel Corporation นะหรือว่า ITC นั่นเองวันนี้ราคาต้องบอกเลยว่ารูปแบบของกราฟนะคุณอภิวัฒน์บอกว่าเฮ้ยมันอยู่ในช่วงของการสะสมกำลังนะครับให้แนวรับที่ 19 บาท 30 แนวรับไปที่ 18 บาทส่วนแนวต้านอยู่ที่ 20 บาทถ้าเกิด ทะลุนะเจอกันแนวต้านไปที่ 21 บาท 30 สตางค์วันนี้ราคาหุ้นของ iTel Corporation นะครับปิดที่ 19 บาท 60 สตางค์นะครับเพิ่มขึ้น 30 สตางค์คิดเป็น 1.55% นะครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ถ้าเกิดนักลงทุนชอบนะฝากไลค์ฝากแชร์ทุกแพลตฟอร์มของโซเชียลมีเดีย HOONINSIDE นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานสำหรับรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับผม